คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ ทั้งที่เป็น FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้องมีแนวทางหวยฮานอยชุด 3 ตัวเน้นๆมาฝากนะคะ งวดประจำวันที่ 18 เดือนมีนาคมปี 64 นะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะที่จะไปรับชมฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เรามาดูเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องมีมาฝาก 10 ชุดนะคะ ไปเริ่มดูตัวแรกกันเลยนะคะ 150 ค่ะ 159 นะคะ 284 264 449 580 718 813 840 ชุดสุดท้ายก็คือ 947 นะคะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้นะคะ ชุด 3 ตัวจะเข้าไหมนะคะเพื่อนๆ เข้าแบบตัวกลับก็ยังดีนะคะ เลข 3 ตัวเข้ายากมากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปด้วยนะคะ ว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับเนาะเผื่อจะออกตัวกลับนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสน ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย